มีการว่ากล่าวมีการพูด รุสวาจานะครับออกไปเนี่ยมันถือเป็นการผิดศีล5ข้อไหมครับแล้วก็พระโสดาบันเนี่ย เพราะว่ายังมีโทสะอยู่แต่ว่าเบาบางเนี่ย จะ มีการพูดจาที่ว่า ว่ากล่าวในตอนที่มีโทสะเนี่ยถือว่าผิดหรือเปล่าครับผม
เราต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่ากล่าวหยาบคายเนี่ยมันต้องหยาบคายโดยมีเจตนาด้วยนะสมมุติการตำหนิสิ่งใดถ้าไม่ได้ตำหนิติติงตามธรรมแต่มีเจตนาประทุษร้ายต่อบุคคลนั้นให้ล่มจมด่าเขาให้ย่อยยับอับปีอับปางไปอันเนี้ยมีเจตนาชัดเจนแม้แต่เป็นวาจาอ่อนหวานแต่มีเจตนาทำร้ายนี่ก็เรียกว่าจะวาจาชั่วหยาบเหมือนกันดังนั้นหยาบไม่หยาบเนี่ยมันต้องเป็นวาจาที่ชาวเมืองเนี่ยเขารับได้เช่นถ้าวาจาอย่างเช่นจะพูดมึงพูดกูถ้าชาวเมืองเขารับได้ก็ยังไม่นับว่าหยาบนั่นคือหนึ่งก่อนนะสองแม้จะพูดมึงพูดกูแต่ไม่มีเจตนาต่อการประทุษร้ายก็ไม่นับว่าเป็นวาจาหยาบหยาบไม่หยาบมโนกรรมเป็นตัวต้นเพราะฉะนั้นคนเดียวที่จะรู้ได้ว่าหยาบหรือไม่หยาบตัวเขาเองไอ้ตัวเจ้าของนะเป็นคนรู้ว่าเขาพูดจาหยาบหรือไม่หยาบโสดาบันเนี่ยมี